พี่น้อง <laughs> บ่ทันได้เข้าดาวดอกมื้อนี้กินก่อนมื้อนึงนะพี่น้องเนาะไฟกำลังเดือดเลยพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่
คนโลโล
หมูพัน เห็ดเข็มทองหมูสไลด์พี่น้อง เบคอนสไลด์นี่ข่อยซื้อน้องข่อยซื้อมานี่เห็นบ่สไลด์บางบางพี่น้องโอ้ยไฟข่อยดับอีกแล้วพี่น้องไฟมันใส่ไฟแห้งมันก็เลยตัดตัดไฟแหมนี่กำลังเดือดเลยอู้นอผักก็มีน้อยเดียวพี่น้องกินสองคนมื้อนี้กินสองคนนะพี่น้องนะกำลังน้ำกำลังจะฟดเลยพี่น้องเอาผักใส่ดูเอาผักใส่อันขึ้นช่ายเอาใส่ลงไปเลยแล้วก็ปิดฝาไว้เดี๋ยวให้มันสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อข้อยสิพามากินมาที่เนี่ยอันนี้หนวดหนวดปลาหมึกพันปีพี่น้องข่อยแช่ไว้เป็นนั่นเดือนแล้ว <laughs> บ่ได้ซื้อหยังมาเลยซื้อแต่หมูมาอย่างเดียวพี่น้องแล้วก็มีอันหยังก็
บักอื้อ
ฟักทองบักอือบักอือญี่ปุ่นบักอือญี่ปุ่นพี่น้องนี่น้อยๆดอกแล้วก็ใส่เนยนะพี่น้องเนาะมาเด้อข่อยสิพากินพี่น้องเอาบัดเนี่ยเปล่าเดี๋ยวข่อยรอให้มันสุกจักหน่อยก่อนสวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้นะมื้อนี้ข่อยสิพามากินหมากระทุเด้อพี่น้อง
หมากกระทูเนาะ
<laughs> หมากระทุหมูกระทะนี่ล่ะโอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยกุ้งก็บ่ได้ซื้อดอกมีแต่หมูอย่างเดียวมื้อนี้เห็นบ่มันขาวเบคอนเบคอนสไลด์พี่น้องสามแพ็คห่อละแพ็คหนึ่งอันนี้อีกสองแพ็คสามแพ็คแล้วก็หนวดกุ้งพันปีพี่น้อง <laughs> แช่ไว้เดือนกว่าแล้วพี่น้องมาเด้อกินนำกันนี่หลีไฟจักหน่อยนะหลีไฟทั้งย่างน่ะมันสิใหม่ก่อนพี่น้องพี่น้องพวกเจ้าเป็นจังใดแน่โศกหมานอยู่บ่ <laughs> ข่อยทิมแขวอีกแล้วพี่น้องวันนี้ข่อยก็ทิมแขวอีกแล้วโอ้ยอุกอังทางเทสอะไรว่าสิส่งท้ายปีเก่าแน่ส่งท้ายข่อยอีหลีไหม สองพันพี่น้อง หาฟาดเลียดมึงเอ้ยข่อยคือศูนย์หลายแท้ ว่าสิถือเลขใส่ปีใหม่เบิ่งป่าหมอสีข่อยก็บอกเลข ตัวหนึ่งบอกแปดตัวหนึ่งบอกสองพี่น้องข่อยไม่ได้เอามาใส่กัน อารมณ์เสียจริงๆเลย ไม่อยากจะบอกเลยอารมณ์เสีย <laughs> พี่น้อง
อืม
มาเด้อกินน้ำกันแซ่บๆ
อุตส่าห์ตื่นบอกแต่เช้า
บ่โศกบ่หมานก็สร้างที่แม่มันเถอะเนาะ บ่โศกบ่หมานก็ ซื้อกินเอาก็ได้ดอก แซ่บๆมาพี่น้องเอา กินน้ำกัน ต้มต้มอันชาบูพร้อมพี่น้อง ชาบูกำลังฟดเลยพี่น้องนี่ กำลังฟดบุบๆเลย มาเด้อกินน้ำกันพี่น้อง พี่น้องข่อยตั้งกล้องแนวนอนบ่ได้แม้หัวข่อยเหลืออยู่เครื่องโตข่อยก็เลยบ่ตั้งหัวปอดมันดอกว่าสนอกเอาแนวนี่แหละเนาะข่อยกุมตั้งอยู่เป็นนั่น สิบนาทีจนว่าหมูข่อยสิใหม่เบิดแล้วพี่น้อง <laughs> มาเด้อกินน้ำกัน แซ่บๆและแซ่บๆนำกันพี่น้อง มามามา บ่ต้องเบาหลายดอกกินโหลดเฮาเอาพี่พี่น้อง กล้องไก่แน่เด้อมื้อนี้เด้อ นี่พี่น้องเห็นบ่ น้ำจิ้มรสเด็ดตำหมักพริกใส่อีก อืม มากระสู้หมูกระทะเนาะ เอาชาบูลงไหม นั่นล่ะมันสิใหม่พี่น้อง ได้ขอซิมเบิ่งดูอันฟักทองญี่ปุ่นนะมันเป็นจังได มันแซ่บอยู่บ่ ฟักทองญี่ปุ่นว่าซั่นพี่น้อง มาเด้อกินน้ำกันแซ่บๆพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ส่งท้ายดอกขอกินก้อนขอยอยาก อืม เอา แซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้องมันดีดีน้อยน้อยๆเขาว่ามันสิบ่มัน เหนียวตุ้ยๆไหมเนี่ย ฟักทองญี่ปุ่นน้อยน้อยๆดอกน้อยท็อปใหญ่กว่ากำปั้นน้อยนึง
หวานไหม
อืม เหนียวตุ้ยๆไหม ทั้งไฟของมึงเร่งมา
เร่งอะไร
เนี่ย
ปิดแล้วเนี่ย
น้ำมันเดือดพี่น้อง กินสองคนพี่น้องมื้อนี้ ซุ้มกลับบ้านกับกลับบ้านนะพี่น้องนะ โควิดก็กำลังระบาดรุนแรง พี่น้องเอ้ยไปใส่มาใส่กันยากระวังตัวเอาเด้อ
อืม
เงาเอ้ยไฟแห้งหลาย ปิดไว้ก่อนเบอร์รถ
ไฟอะไร
ปิดเบอร์รถ
ไม่มันไม่ได้ติดแล้ว
ไฟมันคือเดือดแห้งแต่พี่น้องเบื้องใหม่เบิดทุน ไปกินมาทันไหม อืม
มาอือแซ่บ
มาอือหวานหวาน
เอาลง
มาอือหวานหวานพี่น้องเอ้ย เอามาอือลงกัน เบิดหน่วยแล้วตินะ
อืม
เครื่องหน่วย
น้อยเดียวเองเรือบักลาย
พี่น้องเอ้ยมาอือแซ่บๆนะ มาอือญี่ปุ่นนะ อันคำว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะมันคือแซ่บสุอย่างแท้หือมันเป็นจังใด เจ้าว่าพวกเจ้าว่าบ่ ว่าเจ้าของญี่ปุ่นน่ะมันคือแซ่บแท้ <laughs> คนมันสิแซ่บบ่หือคนญี่ปุ่นนี่หือ คือบ่เคยซิมว่ะ <laughs> อัน ผักกาดญี่ปุ่นฟักทองญี่ปุ่นแซ่บเบิดซุอย่าง ปลาอย่างก็ ที่เขากินดิบ
อะไร
ปลาที่เขากินดิบนะปลาอย่างก็
แซลมอน
ปลาแซลมอนญี่ปุ่นก็แซ่บนะพี่น้องเนาะ มันคือมีแต่แนวแซ่บๆในญี่ปุ่นเนี่ย เจ้าว่าบ่ อืม
อืมมันแซ่บวิ่ง
มันอือมันมัน น้องเอ้ยนี่แต่พันมาทันดอกมันใหม่ไหมเตามันแห้งกินสองคนงั้นกินสี่คนน่ะสิพอดี มันสิกินทันพอดี อันนี้คอยหลีเตาไว้ นะ ค้างกุ้งพี่น้อง ค้างกุ้งแกไว้ตั้งแต่เดือนก่อนพุ่น <laughs> ปิดไว้ อืม แซ่บ กินผักก่อนซิมผักซิมหญ้ากันนะพี่น้องเด้อ เล่าผักเล่าหญ้าก่อน เล่าผักเล่าหญ้าออกมากินกันมันนี่ เปื่อยแล้ว ผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งผักกาดขาว แล้วก็เห็ด เห็นไหม อืม
ตักหมู
แซ่บๆและแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อก่อนปีใหม่เด้อก่อนเข้าดาวมือหนึ่ง ฉลองวันไม่ถูกหวยพี่น้อง อืม ถ้าถูกหวยก็สิฉลองหลายกว่านี้
บอกว่าให้ซื้อเลขน้องสโน
น้องสโนก็บอกบ่ถือเอ้ยพี่น้อง น้องสโนไว้ก็บอกเลขบ่ถือเลยรถอีขาว เก้ากับ เก้ากอไก่พอพาน หนึ่งห้าหนึ่งสี่ว่าสั้นเก้ากับกอเก้าแล้วก็มีตัวอักษรขันผู้ใดสิไปซื้อถึงเนาะข่อยก็ซื้อแต่หาหนึ่งสี่พี่น้องเก้าไปอยู่ทั้งหน้า บ่ได้แหกซ้ำ อืม น้อง ขอทาน ข่อยมากินสู้จาก สิบนาทีสิบห้านาทีข่อยก็สิกินลังไม้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยเห็นพาแอวพากิน พาแอวพากินบ่เหือ ช่องพาแอวพากินเหือยังนี่ล่ะ เพิ่นเมื่อใดเพิ่นก็กินแต่น้ำลำไยน้ำลำไยข่อยบ่มีน้ำลำไยเด้อมื้อนี้ข่อยกินน้ำ โคคาโคล่า น้ำลำไยข่อยก็มีอยู่แต่ว่าข่อยว่าบ่เข้ากัน เนี่ยน้ำลำไยข่อยเอาน้ำลำไยมาพี่น้องเบิ่งดู ข่อยบ่ได้กินดอกน้องข่อยกินน้ำลำไยเด้อ พาแอวพากิน <laughs> น้ำลำไยข่อยเอา เอาไป ข่อยบ่ได้กลับบ้านน้ำมูเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กลับบ้านกับซองดอก โควิดกับบ่กลับหัวมันล่ะ อืม โควิดกำลังระบาดแล้วพี่น้องพัทยาเด้อพัทยาเด้อระยองเต็มไปเบิดเลยแบบที่นี่ ออกแม่แพร่ลูกคักหลาย สมุทรสาครเนาะ กรุงเทพสมุทรปราการแม่นเบิดพี่น้อง ใส่ใส่มาใส่กันย่างยองเอาพี่น้อง ยองเอายองย่านเกียบกับระเบิดยองเอา หลังปีใหม่ข่อยมาเต็มหาเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ข่อยกำลังติด ผ่อนคลายแล้ว กำลังลงโตแล้วพี่น้อง อืม แต่คอมเมนต์ก็ตอบซ่านะเด้อ จะได้ตอบให้มือสองมือเลยล่ะ
ย่างไก่โพด
คอมเมนต์ตอบซ่าเนี่ยเพราะว่าตอบเราต้องเข้าไปเบิ้งพร้อม <laughs> มันก็เลยซ่า อืม ทำไมทำไมไม่พันหมูมั่ง
เอามาสิ
เปิดไส้ให้มันพันหมูพี่น้อง โอ้ยอันนี้เฮ็ดอ่อนหลอดอยู่สั้นๆ พี่น้องเอ้ยข่อยกินเบิด ข่อยกำลังกินเบิดถาดนี่ข่อยกสิลาพี่น้องแล้วล่ะมื้อนี้ เนาะ ข่อยสิพันกินอีกรอบสองรอบสามรอบสี่ไปอีก อืม กินดูนะเด้อหมูกระทะบ้านหลังนี้ หนวดกุ้งพี่น้อง ค้างมาแม่นค้างทั้งค้างแต่ว่าค้างว่าหนวดดอก อืม สุกแล้วบ่นี่
หนัง เอาเอาเนยลงดูนี่นี่ ซ่อม
นะ อืม ค้างกุ้งกรอบดีดีพี่น้อง ถ้าซื้อเนยมาผิดพี่น้องเอ้ย ที่จริงมันต้องเอาเนยเนยจืดอันนี้ข่อยเอาเนยหวานนะพี่น้อง หอมน้ำตาลห่วยห่วยเลย <laughs> หอมน้ำตาลห่วยห่วยเลยบรอกโคลีไหม้ข้างหนึ่งโอ้ย
อุ้ย
เอาทิมนะ <laughs> เด่นออกบรอกโคลีก็ได้ อืม กินผักกับคำก่อน อืม เช้าในหม้อนี่แหละ น้อง กำลังแสบเลยวะ อื ไปหิว มาเด้อ ฉลองวันหวยแดกพี่น้อง
โอ้ยแบบอือคุณอ่ะ เดือดบุบบุบเลย อันนี้สุก
โอ้ย ไฟมันแห้งว่ะ
มันนั่นนั่นน่ะเด้ล่ะมันตัดเด้ล่ะ
ก็เปลี่ยนปลั๊กไฟพี่น้องปลั๊กไฟอันนี้ไฟตัดไว้อันนี้มันสองพันแปดร้อยวัตต์เว้ย มันใส่วัตต์สูง ไฟมันก็เลยตัด เด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดใส่หมูกระทะอันนี้นะ ให้ซื้อปลั๊กไฟที่มันเป็น สองพัน วัตต์เด้อพี่น้องเด้อ คันเฮาซื้อแค่พันวัตต์มาปลั๊กไฟเฮาเปื่อยเบิดลางเทื่อระเบิด ช็อตเบิดบ้านไฟดับมืดตึ๊บพี่น้อง <laughs> ให้ใส่ สองพัน วัตต์เด้อปลั๊กไฟน่ะคันผู้ใดกินหมูกระทะเนี่ย
เอาลงนี่ดู
อย่าว่าอันอุปกรณ์ไฟฟ้ามันเสียเด้อพี่น้องมันเป็นน้ำเฮาใส่ปลั๊กไฟบ่ถูกต้อง เวลาไฟดับไฟช็อตไฟอิหยังซะ เราต้องใช้ สองพัน วัตต์ขึ้นนะพี่น้องนะ เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้ามันพันวัตต์ โอ้ยมอคคอลีนี่โกพี่น้องเขาเสียวให้เบิ่ง เขาอยากหัวดิ พยายามไว้มันใหม่ข้างเดียวแม่นมอคคอลีพี่น้อง เห็นมั้ย นี่ไหมอันนี้ข้างนี้ว่าใหม่ดิอีกข้างนึง นี่ไหมดำปึ๊ด <laughs> มอคคอลีนี่โก พี่น้อง เอาสิขอตัวลาพี่น้องซ้ำนี่ล่ะ เชียส
Yes.
บ่เห็นแก้วมือ เชียสนะพี่น้อง ขอสิขอตัวลาซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะ ข้อยก็สิกินอีกกินอีกแล้วก็กินอีกพี่น้องกินจนว่ามันเบิดนี่ล่ะ <laughs> นะ กินไปเรื่อยๆพี่น้องเอามื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะ หมากับพ่อหมาเพิ่มคุณ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องจังไดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินนะพี่น้องเด้อ
อุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยตาย
ปีหน้าจัด จัดหนักจัดเต็มอันใดข่อยว่าได้เฮ็ดข่อยสิเฮ็ดเบิดซุอย่างนะพี่น้องคลิป ปีหน้าเนาะ นั่น ไฟข่อยดับแล้วมืดตึบแล้วพี่น้องไฟมันตัด เอามืดมืดจังซี่ล่ะบ่เป็นหยังดอก <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ฝากไว้ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินนะพี่น้องเด้อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวแล้ว บ๊ายบาย